B N K C G M forty-eight! Woo! Everybody! A life like you've never seen before! All right, here we go! Everyone in Bangkok! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? B N K forty-eight C G M forty-eight! Yeah, come on! Are you ready?
ทุกครั้งที่ได้เป็นชุดนักเรียน เป็นชุดของดีดูใบไม้ผลิก็ทำให้ได้รู้สึกเหมือนว่าฉันโตขึ้นทุกทุกที ในห้องที่เรานั่งเรียนประจำม่านขาวที่อยู่ตรงริมหน้าต่างมันคอยกระซิบค่อยๆบอกว่าเราอยู่ตรงนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะ เรื่องรักไม่แค่ไม่เคยสนใจ มันก็ใจต่อฉันมากมายเหลือเกินเมื่อจะแอบมองใครแอบชอบใครสักคนในใจ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าสักวันจะมีโอกาสได้พบ ทำไมนะทำไมถึงฉันนี่มันไม่สักการละครแฟชั่นคำที่เธอบอกว่าช ฉันทำให้ปวนไปสับสนไปหมดเลยอยู่ตรงนี้แต่เธอจะมองไม่เห็นไม่โดดเด่นเป็นแค่ I know ก็ทุกคนในโรงเรียนนี้พากันแปลกใจนี่อะไรเมื่อเธอเอียงมาจากกันแล้วก็มองมาที่ฉันแล้วก็ชวนแปลกตามด้วยกันเธอก้าวเดินไปกับฉัน Stranger มันคงไม่น่ามีใครคิดเอาไว้หรอกไม่มีใครคาดเดาไว้ก่อนว่าเธอคนดีจะชี้นิ้วชี้มาที่ตัวฉันคนที่ใครเขาคงไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นฉันคนนี้ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มันน่าจะกลายมาแฟชั่นคำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวนไปสับสนไปหมดเลยอยู่ตรงนี้แต่เธอจะมองไม่เห็นไม่โดดเด่นเป็นแค่ I know ก็ทุกคนในโรงเรียนนี้พากันแปลกใจนี่อะไรเมื่อเธอเอียงมาจากกันแล้วก็มองมาที่ฉันแล้วก็ชวนแปลกตามด้วยกันเธอก้าวเดินไปกับฉัน Stranger I wanna do, I wanna kiss คืนที่เรายังนอนละเมอฝันถึงเธอเรื่อยไปทำยังไงมันก็ไม่หายหัวใจยังคงสั่นทำไมฉันไม่รู้ตัวเลยเริ่มตอนไหนไม่รู้เหมือนกันบอกได้แค่ชอบเธอเหลือเกิน Oh yeah เมื่อหาหน้าหน้าต่างตลกหาใครมันของคนใส่เธอนั้นดูอะไรกันบ้างไหมนะเธอ Hey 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 I wanna do, I wanna kiss ก็เพียงแค่ได้พบเจอเธอคือที่สุดในใจของฉัน I wanna do I wanna kiss ทำไมจึงโชคดีอะไรแบบนี้ทำไม สิ่งที่เธอคนที่แสนที่แสนไม่รักกันใจเราฉันกินต้องไปเราไปสักคนที่แสนเข้าใจก็เพราะเธอใส่โคคาโย Oh yeah yeah ทำอะไรไม่ว่าทำอะไร ที่ในอกข้างซ้าย มันทรมานเลยจริงๆแสนจะปวดร้าวในใจ ส่วนหนึ่งนั้นในความทรงจำไม่เคยลบเลือนและจางไปยังมีรอยยิ้มของเธออยู่ Oh yeah ในชีวิตน่าเบื่อซ้ำๆทุกวันทุกวันของเรา ยังคงเซเลและอยากสว่างขึ้นมา I wanna do I wanna love เธอนั้นทำให้ฉันได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้รู้ไหม I wanna do I wanna love โลกนี้ช่างสังเสอะไรแบบนี้ในใจพิสูจน์ความรู้สึกที่แสนจะดีมันไม่ใจพิสูจน์ความความข้างในหัวใจให้เธอได้ฟังก็เพราะเธอใส่โคคาโย ชอบเธอแล้วนะรู้สึกดีเลยนะ ถ้าพูดเลยได้นะฉันจะพูดจะบอกออกไป เห็นมองตาเธอทำไมมันพูดไม่ออกทำไม Oh yeah ถ้าก็ดังๆจะที่ตรงนี้จะเป็นได้ไหมให้ความน่ารักข้างในหัวใจจริงเธอได้ไหม Oh yeah Oh yeah Say no one two three I wanna do I wanna kiss ก็เพียงแค่ได้พบเจอเธอคือที่สุดในใจของฉัน I wanna do I wanna kiss ทำไมจึงโชคดีอะไรแบบนี้ทำไมสิ่งที่เธอคนที่แสนที่แสนไม่รักกันใจเราฉันกินต้องไปเราไปสักคนที่แสนเข้าใจก็เพราะเธอใส่โคคาโย Oh yeah yeah I wanna do I wanna kiss ที่เราได้ก็เป็นเพราะเรานั้นฝันไม่ใช่ปากใครหลายคนอยากได้เหมือนกันอย่างนี้ Oh thank you
สุดยอดไปเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา
bnk forty-eight ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ bnk forty-eight และ cgm forty-eight Christmas Festival สองพันยี่สิบห้า Kangaroo Village Stage Show
じゅうにがつの Kangaroo First Performance ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้ perform ไซโคไกโยกันด้วยเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสนุกไหมคะ เย้แล้วเราก็แบบมีเพื่อนๆออกมาเต้นด้วย ก็แบบว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานกว่าที่คิดไว้มากๆเลย ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
อืมขอเสียงให้พี่อาหลีหน่อยได้ไหมคะ อ่าก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเพลง Masaka no Confession คำสารภาพที่ไม่คาดฝันนั่นเองค่ะอืมแล้วก็ยังมีเพลง
ไซโคไกโยสุดยอดไปเลย
สุดยอด สุดยอดจริงๆ
สุดยอดสุดยอดจริง
พี่อาลีรู้สึกยังไงบ้างคะในในที่สุดว่าเพลงนี้จะได้ปล่อยแล้วก็อาจจะได้แสดงให้ทุกคนดูแล้ว
จริงๆ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็ซ้อมเพลงนี้กันมาแบบนานมากๆ แล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เรียกได้ว่าท้าทายสุดยอดไปเลยล่ะใช่เพราะว่าแบบใช้แรงเยอะมากๆ แล้วก็แบบทุกคนตั้งใจซ้อมกันมากๆ แล้วก็เห็นว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว เย้
เก่งมากอ่าแล้วก็นอกจากสองเพลงนี้ในซิงเกิลที่ ยี่สิบ แล้วยังมีอีกเพลงหนึ่งคือเพลงอะไรคะแพรว
เพลงเดบิวต์ของรุ่นหกนะคะ โดชิเตโมคิมิกาสุกิดาจะยังไงก็รักเธอค่ะ
อ่าถ้าใครชอบสามเพลงนี้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถฟังได้ในสตรีมมิ่งออนไลน์นะคะอ่า
นอกจากนี้เรามาพูดถึงไอ้นี้ดีกว่า เพราะว่าวันนี้เรา run กิจกรรมไปทั้งวันแล้ว
ถูกต้อง
บางคนอาจจะมีใครเพิ่งมาเมื่อตอนเย็นไหมคะ เฮ้ย
มีเยอะอยู่นะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรามาขายบูธเราดีกว่าทุกคนว่า
เอาเลยเหรอ
บูธเราแบบมีอะไรยังไงบ้างใช่ไหมน้องเอมมี่
ใช่แล้วเราเริ่มกันที่รุ่นสามก่อนเลยรุ่นพี่รุ่นพี่
ใช่ รุ่นพี่ เป็นรุ่นใหญ่ไง เราก็ต้องเริ่มเลย
โอเค
อยากรู้ว่าบูธทำอะไรบ้าง
โอเค ขอมอบหน้าที่ให้กับคนที่เป็นคนทำตารางกิจกรรมมา น้องแพนเค้กไหน
ว้าว
โอ้ยเอาจริง ๆ วันนี้สนุกมาก เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆแบบบูธเราก็จะแบบมีพวกแบบเป็น activity game แบบว่ามีเป็น spin อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นเยอะมากมายก่ายกองอย่างเงี้ยซึ่งพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์ก็ยังมีอีกนะคะ ทุกคนก็สามารถมาได้นะคะ เราก็มีขายอาหารด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครหิวก็แวะมาที่บูธของพวกเราได้นะคะ พวกเราก็ยินดีขายมากๆเลยค่ะ เย
แล้วบูธของรุ่นสี่ล่ะคะ
้
เดี๋ยวอันนี้มิชาอยากพูดสุดๆเลยค่ะ
ได้เลย
อยากฟังอยากฟัง
บูธเราจริงๆก็มีหลายกิจกรรมมากๆเหมือนกัน
คิริคิริ
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ซึ่งมีไก่ป๊อปกับน้ำชื่ออะไรคะเอมี่
พระสุธากัมปนาทค่ะ อย่าลืมมาลองชิมกันนะคะ
แล้วก็ยังมีmerchandise แล้วก็เกมให้ทุกคนได้เล่นกับพวกเราด้วยค่ะ ซึ่งมีไข่เจียวกล้วยพี่มาลีนเป็น special menu ของบูธเราด้วย
นี่ ไหนให้เชฟลองพูดหน่อยครับ จะบอกว่าพัฒนาสูตรใหม่แล้ว รับรองว่าทุกคนไม่ต้องเข้าห้องน้ำที่นี่เลย กลับไปเข้าที่บ้านแทน <laughs> เราเล่นเราเล่นกินได้แล้วก็อร่อยมากไม่เชื่อ เดี๋ยวรอฟังรีวิวจากคนที่กินวันนี้วันแรกเลย
อ่า
ถูกต้อง
เมื่อวานพี่กินไปแล้วอร่อยมาก
ใช่ไหมพี่ฮู
อร่อยมาก ขอการันตีว่าอร่อยมาก
เฮ้ยอยากกิน
นี่ล่ะ ให้วูดอื่นส่งมาให้เราได้นะคะ
อ่า
มีอะไรอีก
อ่ะต่อไปต่อไปรุ่นห้า
รุ่นห้าไหม
อ่ารุ่นห้า
รุ่นห้าเขาค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการนะคะปีนี้
ใช่เพราะว่าเราพกไมค์มาเองจากบ้าน เราเอาลำโพงมาสู้
จริงเหรอ
ใช่ หนูเอาลำโพงมาสู้เลย แล้ววันนี้เราก็แบบมีกิจกรรมมากมายเลย ตั้งแต่แบบเวิร์กช็อปหรือว่าขายของ merchandise ใดๆ ใช่ไหมคะน้องนิยา
ใช่แล้วค่ะ คือเราไม่ได้มีแค่ merchandise แล้วยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลย
ใช่
เช่นอะไรน้องนีย่า
อย่างวันนี้เราแบบเป็นธีมเรามาในชุดตรุษจีนเราก็ทำถุงหอม แต่พรุ่งนี้เราจะเป็นแบบ maid cafe
อ๋อ
พรุ่งนี้เราจะขายขนมกันเผื่อแบบใครหิวๆก็แวะมาได้นะคะ เราเราแบบค่อนข้างจะมีทุกอย่างเลย อยากได้อะไรบอกได้ไม่มีก็จะไปหาให้
โอ้
ว้าว
สุดๆเลยอ่ะใช่ประมาณนี้ใช่รุ่นหกรุ่นหกยังไง
มาค่ะ
รุ่นหกขายอะไร <laughs>
ก็เป็นเป็นครั้งแรกของรุ่นหกเลยก็ตื่นเต้นกันมาก ๆ แล้วก็พอได้มาขายจริงก็สนุกมาก ๆ มีทั้งเวิร์กช็อปเกมแล้วก็ถ้าใครอยากกินขนมหิวๆก็สามารถมาซื้อขนมของบูธเราได้นะคะบูธเราอยู่ทางฝั่งนู้นเลย เห็นไหมทุกคน
เห็นเลยล่ะเห็นชัดเลยล่ะ
เก่งมาก ว้าว ไหน ๆ แล้วก็ขายกันแล้วเนาะโอ้วันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สาวแบงคอกอะสิ เราต้องชวนสาวๆเชียงใหม่ขึ้นมาจอยแล้ว
ว้าว
ขอเสียงให้สาวเชียงใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยขอดังขึ้นอีก
ไม่ได้ฟัง
งั้นเราไปโชว์ ไปพบกับโชว์ต่อไปเลยค่ะ
ได้สิได้ไหมเธอจากความฝันที่ไกลสุดไกลด้วยเสียงที่ดังต้องใจให้ประสานกัน ต้องได้สิได้ไหมเธอจากเส้นใยเล็กๆวันนั้นให้กลายไปเป็นดังไม้ที่งดงาม เริ่มต้นด้วยใยอันเบาบางปลายทางที่มองไม่เห็น แต่ความเชื่อมั่นนั้นเต็มที่พร้อมลุยต่อไป แค่เพียงชั่วพริบตาเท่านั้นโลกฟ้าก็เปลี่ยนเป็นวันใหม่ เริ่มจากเส้นใยเปลี่ยนเป็นลวดลายที่งดงาม ยางมะลิออกมาหอยมาลัยดินทรายกลายเป็นมนต์ดอยใหญ่ เสียงสลอตีสะท้อนกองไกลลำธารเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ เป็นไปได้เลยถ้าเชื่อมันด้วยหัวใจ นี่คือพลังเส้นใยที่เฮาฝัน Ooh, Let's do it ไม่มีข้อแม้ต้องได้เท่านั้น เดินสิได้ไหมเธอจากความฝันที่ไกลสุดไกลด้วยเสียงที่ดังต้องใจให้ประสานกัน ต้องได้สิได้ไหมเธอจากเส้นใยเล็กๆวันนั้นให้กลายไปเป็นวันใหม่ที่งดงาม ด้วยเสียงของเพลงเบาๆเราต่างคนก็พยายามอดทนและฝึกกู้ความหือความวนอกมันใจ จะห้องประสานและทอเสียงด้วยทำนองที่ยิ่งใหญ่ควรจากหัวใจทอเป็นเสียงเพลงที่งดงาม Ooh, Let's do it ไม่มีอะไรจะฉุดเราไว้ เดินสิได้ไหมเธอจากความฝันที่เต็มหัวใจ จะบินลงไปไม่ไกลเท่าไรก็ตามต้องได้สิได้ไหมเธอตกลงมาเท่านั้นต้องทำ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม Let's do it ไม่มีข้อแม้ต้องได้เท่านั้น ได้สิได้ไหมเธอจากความฝันที่ไกลสุดไกลด้วยเสียงที่ดังของใจให้ประสานกันต้องได้สิได้ไหมเธอจากเส้นใยเล็กๆวันนั้นให้กลายเป็นเรื่องใหม่ที่งดงามได้สิได้ไหมเธอจากความฝันที่เกินกว่าใจจะบินออกไปแม้ไกลเท่าไรก็ตามต้องได้สิได้ไหมเธอต้องลองเชื่อใจนั้นต้องเธอ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม I love you baby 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 ช่วยหันมามองกันสักทีสายตาคู่นั้นที่เธอกำลังจ้องมองใครกันอยู่ยังเธอไม่รู้เลยเคาะประตูของหัวใจตอบฉันได้ไหมให้ฉันได้ใจฟูนะคนดี I love you baby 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 ช่วยยิ้มให้ฉันสักทีก็เพราะริมฝีปากเธอทำให้ฉันเคลิ้มไปกันใหญ่ให้ฉันได้เป็นเจ้าของเธอบอกเธอได้ไหมอย่างน้อยแค่ได้ฝันไปก็ยังดี เอาอีกแล้วเกือบอีกแล้วได้จุ๊บเธอในฝันพอถึงเวลาที่ตานั้นก็ลืมตาจังหวะดีจังหวะเดิมทุกครั้งทุกเวลาพอเจอกุ๊กกิ๊กชอบเตือนขึ้นมาอยู่คนเดียวเอาอีกแล้วอีกเพียงแค่นิดเดียวรักที่ฉันรอใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วจริงๆแล้วก็ดันวันนี้จะหายไปก็เลยอยากจะลองวิ่งตามมันมา I love you baby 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 เธอคือไอดอลของฉันไงเพราะเธอนั้นมีความหมายเธอคือแสงประกายงดงามไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะได้มาพบเธอชีวิตฉันนั้น ก้าวเดินได้พบเจอเธอคนนี้ I love you baby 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 บอกเธอได้ไหมคะสักทีได้นอนอาบไอแดดในฤดูร้อนเราเคียงข้างกัน ให้เรากับเป็นคู่รักที่ดูช่างแสนหวานแค่เพียงสักวันแม้ฝันไปก็ตาม จ้องมองตาจ้องมองกันเธอฉันบนหาดทราย ตรงนี้นั้นไม่มีใครมีแค่สองเรา คืนที่ซัดสาดมานั้นทำฉันให้หวั่นไหวและสอนให้รู้ว่าชั่วนิรันดร์มันยาวนานมากแค่ไหน ความลับของฉันดูเหมือนอยู่ข้างกาย แต่มันก็ไขว่และคว้ามาไม่ได้ ให้มันเป็นความลับของฉันพอ แต่ถึงวันที่กล้าบอกไปให้เธอรู้ How to say baby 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 สลัดความกลัวไปเสียที ไม่กล้าจะพูดออกไปให้ใครนั้นได้ยินเสียงเลย แต่ว่าเธอมีนางฟ้าจริงๆแล้วก็ดี ลูกศรเล็งไปที่หัวใจดวงนั้นเลยช่วยได้นะ How to say baby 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 อยากเดินเข้าไปกระซิบเธอ ให้เราได้นอนเอนกายใต้ร่มไม้ข้างกันคงดี ให้ feel อย่างกับในโฆษณาเลยแบบนี้ และคบกันจริงสักวันอย่างแน่นอน I love you baby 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 ช่วยหันมามองกันสักทีสายตาคู่นั้นที่เธอกำลังจ้องมองใครกันอยู่ อยากให้เธอได้รู้และเคาะประตูของหัวใจ ตอบฉันได้ไหมให้ฉันได้ใจฟูนะคนดี I love you baby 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 ช่วยยิ้มให้ฉันมาสักที ก็เพราะริมฝีปากเธอทำให้ฉันเคลิ้มไปกันใหญ่ ให้ฉันได้เป็นเจ้าของเธอต่อเธอได้ไหม อย่างน้อยแค่ได้ฝันไปก็ยังดี